อืมต้นไม้ ตัดใส่ตัด มันตัด เอาไปตัดต่อ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับ พวกเรานะครับผม สองพี่น้องนะครับวันนี้ มาชมอะไรก็ ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ
ถังถังแหลกเนี่ย
ทั้งเลย <laughs> ไม่ใช่ครับผมวันนี้จะมา พามาชมกระชังปลานะครับ สวัสดีครับผมนาย YOTSAPON วรรณสิงห์นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ครับและสำหรับในวันนี้นะครับ จะมา พาชมนะครับ กระชังปลานิลนะครับ ที่เขื่อนลำปาว อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับวันนี้นะครับเรา จะมีพี่นะครับ ที่ดูแลกระชังปลานะครับคือพี่เจ๋งนะครับขอเชิญพี่เจ๋งนะครับผม นะครับสำหรับ ผู้ให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ชื่อเก่งนะครับสถาพรจันทรครับผม เกษตรกรเลี้ยงปลากระชังนะครับผมอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม อยู่บ้านบ้านนาอวนนะครับผม ตำบลหนองสวงอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม การศึกษา จบปริญญาตรีนะครับมหาวิทยาลัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม จบสาขาสารสนเทศครับผม มันเป็นธุรกิจครอบค ครัวครับ เอ่อ เป็นตั้งแต่สมัยตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ ก็เอ่อเป็นอาชีพเกษตรกรครับ ก็เลยได้มาเลี้ยงปลากระชังปลานิลกระชังครับ
ครับและในวันนี้นะครับเราได้มาขอความรู้จากพี่เก่งนะครับ ในการเลี้ยงปลานิลกระชังนะครับ ซึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งของ การเรียนสาขาการประมงนะครับ อ่าครับและในวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ พี่เก่งจะพาเราไปดูนะครับ จะพาเราไปชมกระชังปลาและให้ความรู้อย่างใกล้ชิดนะครับ ไปกันเลยครับผม
ยอด ไทย
ครับและเราก็มาถึงกระชังกันแล้วนะครับ แล้วก็เราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับผม ครับและในตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงกระชังกันแล้วนะครับ ผม อ่า เริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะครับอ่าเรา จะมาถามพี่เก่งว่า มาขอความรู้จากพี่เก่งว่า การเลี้ยงปลานิลเนี่ย เลี้ยงยังไงครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ในวันนี้ครับ จะมาขอความรู้จากพี่เก่งนะครับ รบกวนด้วยครับผม
เอ่อครับส่วนการเลี้ยงปลานิลกระชังครับก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็เพิ่งลงไปประมาณเอ่อลูกปลาไปประมาณสิบวัน ครับปลาประมาณไซส์ตัวเล็กๆประมาณ เอ่อตอนลงห้าสิบกว่า เอ่อห้าสิบกว่า ตัวโลครับผม เอ่อ ทีนี้ผมก็ให้อาหารมาได้ อ่าสิบกว่าวันอาหารเป็นให้อาหารเบอร์เล็ก ปลา ปลาดุกเล็กครับผม อ่าเป็นบริษัทไทยยูเนียนนะครับผม ได้ support ครับเอ่อสำหรับเอ่อความกว้างความยาวของกระชังนะครับ ก็เป็น เอ่อห้าเมตรคูณห้าเมตรครับผม ครับผมการปล่อยปลา ก็อยู่ที่ อ่า ฤดูนี้ก็ ตอนเล็กตอนเล็กจะเป็นฤดู น้ำน้ำน้ำแดงครับ น้ำแดงเป็นฤดูฝน ก็มาปล่อยเล็กปล่อยปล่อยช่วงนี้ไปจับไปจับผลผลิตช่วงเดือนธันวามกราครับ ก็ลงปลาหนาแน่นได้ครับผม เอ่อตอนนี้อยู่ตรงที่อยู่ที่เอ่อสองพัน สองพันตัวต่อต่อกระชังครับผม ครับ
ครับพี่เจ๋งแล้วเอ่ออุปสรรคและปัญหาในการเลี้ยงนะครับ มีบ้างไหมครับ หรือ มีนิดมีจะเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ พวกเอ่อปัญหาและอุปสรรคนะครับ เอ่อถ้าอุปสรรคก็จะเป็นฤดูหน้าฝนก็จะเป็นเอ่อพวกโรคครับสเตปพวกเอ่อฟาโวเข้านะครับ เป็นโรคต้องหายาปฏิปฏิชีวนะเอ่อช่วยนะครับ
ครับ
เพื่อป้องกันและรักษาครับผม
ครับผม
เอ่อเรื่อง เอ่อถ้าถ้าฤดู เป็นฤดูช่วงฝนใหม่ ฝนใหม่เอ่อน้ำน้ำใหม่มานะครับ จะเป็นปลาช่วงปลานอกขาดออกซิเจน
ครับ
เอ่อทำให้ปลาปลานอกน้ำ ที่เอ่อที่มีข่าวออกบ่อยๆครับเป็น เอ่อปลาตายเป็น สิบตันยี่สิบตันนี้ครับ ครับผม
ครับพี่เก่งแล้วเอ่อวิธีการให้อาหารเนี่ยครับ ปลาจะโตได้ก็ต้องกินอาหารนะครับ แล้ววิธีการให้อาหารของพี่เจ๋งเนี่ย ให้อาหารยังไงวันละเท่าไหร่วันละกี่มื้อครับผม
เอ่อสำหรับการการให้อาหารผมนะครับ เป็นปลาเล็กเอ่อเพิ่งลงใหม่สิบวัน ผมให้อาหาร วันหนึ่งให้สามมื้อ มื้อหนึ่งผมให้เอ่อปลาไซส์ไซส์ประมาณ ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณสามสิบยี่สิบสามสิบกว่าตัวโล ครับ ผมก็เอ่อให้สามวันเอ่อสามมื้อ ครับ มื้อหนึ่งผมให้ มื้อหนึ่งผมให้เอ่อสิบกระชังต่อ สิบกระชังต่อเอ่อ สิบห้ากิโลครับผมช่วงนี้ ครับเอ่อการให้อาหารการให้อาหารนะครับ แล้วก็ถ้าปลาเล็ก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีผ้ากั้น กั้นอาหารออกนะครับ เพราะว่าให้ตอนนี้ลงลงใหม่เพิ่ง ให้ได้สักยี่สิบวัน ผมค่อยกั้นเอ่อกั้นอาหาร เพราะว่า รับอากาศ อ่าอากาศกำลังกำลังดีครับ <laughs> วิธีการให้อาหารก็ค่อยๆหวานนี่ครับ เพราะว่าให้ให้แรงเดี๋ยวปลามัน
ครับ
ปลามันจุก อาหาร
ครับ
แต่มันตายครับ เกิดการตายได้ การอาหาร
ให้อย่างนี้เราให้เยอะไหมครับผม
เออมันก็ สิบสิบกระชังสิบกระชังก็ให้วันสิบห้ากิโลครับ ต่อต่อมื้อ
อ๋อ
ต่อมื้อหนึ่ง
ต่อมื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งมีสามสามเวลา
คือให้เช้าเที่ยงแล้วก็เย็น
เช้าเช้าใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ก็ไปเรื่อยครับแบบนี้ไปเรื่อย
มีแต่สวยๆแข็งแรงทั้งนั้นเลยนะครับผม
ครับ ต้องอาหารไทยยูเนียนเท่านั้นครับ <laughs> ฟาร์มผมใช้อาหารไทยไทยยูเนียนครับ
นี่
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ต้องขอการสนับสนุนจากบริษัทไทยยูเนียนด้วยนะครับ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ ผมก็ให้ไปเรื่อยจนครบ เอ่อ
เออโจ๊ะ
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ ลองลองให้ดูก็ได้ลองให้ดูก็ได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองให้ดูบ้างนะครับพี่อ่ากำกำอย่างนี้เลยใช่ไหมครับผม
ครับ กำกำหวานกำหวานครับ
อ่าเดี๋ยวลองกระชังนี้นะครับผมยังไม่ให้เลย
อ่า หาทุกตัวหาทุกตัว
ในกระชังนี้เนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยพี่เก่ง
เออสิบ ได้วันสิบสิบกว่าวันครับสิบห้าน่าน่าจะประมาณสิบห้าครับ เราจำลงที่มันลงวันที่ไม่ได้ <laughs> มันมันค่อนข้างเยอะ
โอเค
กระชังนี้ประมาณกี่ตัวครับ
อ่าสองพันสองพันตัวครับ บวกลบไม่เกินบวกลบไม่เกินร้อย
ครับผม ครับพี่เจ๋งแล้วอ่า เป็นยังไงมายังไงนะครับ ถึงได้มาเลี้ยงปลาที่ไปที่มาเป็นยังไงพี่เจ๋ง
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ่าตอนแรกผมก็เรียนเรียนจบมานะ ผมก็อ่าไปทำงานก่อน ไปทำงานที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลย ก็เลยเอ่อลาออกมาได้ไปทำงานได้ไม่ถึงปีผมก็เลยลาออกมา มาช่วยเอ่อ พ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ มาไม่ค่อย พ่อแม่ไม่มีคนดูไม่มีคนเลี้ยงครับไม่มีคนดูแลผมก็เลยได้ตัดสินใจเอ่อได้มาอยู่กับพ่อกับแม่ครับ พอดีผมได้มาอยู่กับพ่อกับแม่นะครับเอ่อ ตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรผมก็อยู่กับน้ำบ้านติดน้ำ มีความสุขเห็นเวลาการให้อาหารปลาเนี่ยครับผมก็เห็นปลากินอาหารโคตรมีความสุขเลยครับเวลาเอ่อชีวิตก็อิสระด้วยไม่ได้เป็น ลูกเอ่อ ไม่ได้เป็นลูกน้องใครครับก็ เราอยากพักก็พักอยากเอ่ออยากทำก็ทำอย่างเงี้ยครับผม
ครับพี่เจ๋งแล้วเรื่อง รายได้และผลประกอบการนะครับ ในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อ่า อ่าขอบขอบขอบที่แล้วนะครับผมได้เอ่อ ผลผลิตไป ช่วงกลางเดือนกรกฎานะครับ อ่าค่อนข้างค่อนข้างค่อนค่อนข้างดีครับผมแต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นฤดูช่วงน้ำเย็นๆช่วงเอ่อตุลาพฤศจิกาธันวาไปหาไปหาอ่า มีนาเมษาอาจจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าช่วงที่ ช่วงที่ที่จับขอบไปที่จับเมื่อกี้นะครับมันมันค่อนข้างตายเยอะก็ผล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 กำไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็พอใจครับพอใจอยู่ เอ่อ ก็สามจะไปสามสิบหลุมก็สามแสนกว่ากว่า
อ่าโดยรวมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อโดยรวมโดยรวมโดยรวมยังไงครับแบบอย่างเช่น
อ่า มีผลกำไรที่ดีหรือ อยู่กลางๆครับ
กำไรนะครับกำไรผมว่า ก็พอรับได้ครับเอ่อสิบกระชังก็กระ กระชังเอ่อสิบกระชังก็แสนหนึ่ง ถ้าสามสิบกระชังผมก็ไปสามแสนกว่า
อ่ารายได้เฉลี่ยต่อปีหนึ่งนะครับพี่เจ๋ง ได้ประมาณกี่บาทครับ
ผมมีหกสิบหกสิบกระชังก็ เอ่อถ้ารอบปีถ้าปลาถ้าได้เอ่อดีๆก็ สองล้านได้อยู่ครับสองล้านได้อยู่ล้านกว่าสองล้าน
ต่อปีหนึ่งเนี่ยนะครับผมสองล้านบาท
ต่อต่อปีหนึ่งครับต่อปี
อ๋อ
ถ้าปลาไม่มีการน็อกน้ำไม่มีการตายเยอะอย่างเงี้ยครับผลกำไรค่อนข้างดี
คือกำไรสองล้านบาทต่อปี
ครับ เคยเคยทำสถิติได้อยู่ครับ
เผื่อ เผื่อมีคนสนใจจะมาเลี้ยง
โอ้
ปลานิลกระชังนะครับ
กำไรดีครับ <laughs> มีความสุข ได้เห็นตังค์แล้วมีความสุขมากครับ ถ้าวันไหนถ้าช่วงปลานอกน้ำโอ้ยเครียดมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าเอ่อฤดูกาลนี้เขาค่อนข้างดีอยู่ครับ ได้ได้อยู่ได้อยู่
ครับผม
ผลกำไรตอบแทนดีมากครับ
ครับและให้พี่เจ๋ง ฝากถึงแรงบันดาลใจกับผู้ที่ชม คลิปวิดีโออยู่ทางบ้านหน่อยครับ
อ่าครับผมครับอ่าสำหรับผมนะครับการเลี้ยงปลานิลกระชังเอ่อมันเป็นก็ ดีสำหรับเอ่อ ครอบครัวแล้วก็การใช้ชีวิตของผมนะครับ เอ่อเรามีความสุขเวลาเราได้มีผลผลิตผลตอบแทน เอ่อเราเห็นแล้วก็หายเหนื่อยครับ สำหรับ อาชีพอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ผมก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาผมก็เอ่อทำไร่เหมือนกันครับ ผมตั้งใจอันไหนเราก็ได้อันนั้น เอ่อ ถ้าเราตั้งใจทำยังยังยังไงผลตอบแทนผลออกมาก็ก็จะดีเหมือนที่เราตั้งใจไว้ครับผม ครับ
ครับผมและในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่เจ๋งมากๆนะครับ วันนี้ที่ ให้ความรู้และประสบการณ์นะครับ แล้วก็ทั้งพามาชมกระชังปลานะครับ ครับขอบคุณพี่เจ๋งมากๆครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมโด้นาย YOTSAPON วรรณสิงห์นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาการประมง คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ครับผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้เรียนที่นี่ สำหรับคนที่สนใจการประมง มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันนะครับ เพราะมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้ยอมรับจากคนทั่วไป และเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของระดับประเทศ เมื่อคุณมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้ว จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี การทำงานจริง การปฏิบัติจริง ประสบการณ์จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เมื่อคุณจบการศึกษาแล้ว มีสายงานรองรับทั้งในและต่างประเทศ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ครับ แล้วมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บุ๊กนะครับ ศิษย์เก่าประมงแม่โจ้รุ่นที่เจ็ดสิบสี่นะครับวันนี้ ที่มาให้ความรู้นะครับ เป็นศิษย์เก่าของแม่โจ้นะครับตอนนี้ก็ทำงานเป็นเซลล์ขายอาหารสัตว์นะครับอยู่ที่ไทยยูเนียนนะครับ นะครับพา มาลงพื้นที่และ ชม ปลานิลกระชังเขื่อนลำปาวนะครับในวันนี้นะครับกับพี่เจ๋งนะครับ บรรยากาศที่หาดูได้ยากมากนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ดูการให้อาหารปลาไปเรื่อยนะครับ ปลานิลนะครับบ่อละ กระชังละ สองพัน ตัวนะครับผม ประมาณนี้ ในบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดที่พี่เจ๋งเลี้ยงนะครับก็อยู่ที่ หกสิบกระชังนะครับผม นี่ครับ บริเวณทั่วเขื่อนลำปาวเลยนะครับ
เนี่ยมือละ
เก้าสิบกรัมประมาณนี้
พอเขาลงน้ำคือตัวหน่อยเนี่ย <laughs> มาที่กินเนี่ยแบบโคตรดูเลย ขึ้นมาปั๊บนี่ ขึ้นมาปั๊บนี่เอ่ออาหารนี่ โอ้โดดใส่เลย โอ้กินเนี่ยโหดมากเลยครับ
น้ำเคยขึ้นฮอดพุ่นไหมครับ น้ำเคย น้ำเคยขึ้นฮอดพุ่นไหมครับ
ฟ้าพุ่น